สวัสดีมีความสุข ครับทุกคนเพื่อนๆพี่ๆน้องๆรวมทั้ง เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับผม วันนี้ก็มีข่าว เรื่องบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ โฆษก รัฐบาล เขามีข่าวมาแจ้งว่า ว่าเนื้อหา ของข่าวจะเป็นยังไงบ้าง ผมเองก็ ยังไม่ได้อ่าน ในรายละเอียดเดี๋ยวก็ไป ดูไปรับชมพร้อมๆกันเลยนะครับผม ข่าวความคืบหน้าก็มีอยู่ว่า รัฐบาลแจ้ง ความคืบหน้าโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ อุทธรณ์สำเร็จ สี่จุดหนึ่งหก แสนคน และเตือน หนึ่งจุด หนึ่งห้า ล้านคน ให้รีบ ไปยืนยันตัวตน ให้รีบไปยืนยันตัวตน เริ่มใช้สิทธิ์ วันที่หนึ่งสิงหาคมนี้ เมื่อวันที่ยี่สิบเจ็ดมิถุนายนหกหกนางสาว รัชดา ธนาอดิเรก ธนาอดิเรก ขอโทษขออภัยด้วยครับผม รองโฆษก ประจำสำนักนายกรัฐมนตรีแถลงผลการประชุมคณะรัฐมนตรีหรือว่าครม.รับทราบรายงานความคืบหน้าโครงการลงทะเบียนเพื่อ สวัสดิการแห่งรัฐ ปีสองห้าหกห้าและการใช้สิทธิ์ ภายใต้โครงการลงทะเบียนเพื่อบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ สองห้าหกห้าตามที่กระทรวงการคลังเสนอดังนี้ ความคืบหน้าโครงการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ สองห้าห้าหกมีผู้ลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการทั้งสิ้น สิบเก้าล้านหกแสนกว่าคนนะครับผม เมื่อพิจารณาคุณสมบัติ ของ ผู้ที่ลงทะเบียนแล้วพบว่า มีผู้ ผ่านเกณฑ์จำนวนสิบ สี่ เกือบเกือบสิบห้าล้านคนนะครับผม ไม่ โดยผู้ที่ไม่ผ่านเกณฑ์ ได้ยื่นอุทธรณ์จำนวน ล้านกว่าคน คิดเป็นร้อยละยี่สิบห้าจุด ผู้ไม่ผ่านเกณฑ์ และ มีผู้ผ่านเกณฑ์ตรวจสอบเพิ่มเติมเกษตรกรจำนวน สี่แสนกว่าคนที่ ทำให้ มีผู้ผ่านเกณฑ์โครงการปี หกห้า รวมทั้งสิ้น สิบห้า ล้านกว่าคนโดยผู้ที่ยืนยันตัวตน สำเร็จจำนวน สิบสาม ล้านคนคิดเป็นร้อยละเก้าสิบสอง ของผู้ ผ่านเกณฑ์ทั้งหมดและยัง ไม่ได้ยืนยันตัวตนหรือ ยืนยันตัวตนไม่สำเร็จอีกจำนวน ล้านกว่าคนคิดเป็นร้อยละ เจ็ดจุดแปด แปดเก้า ของผู้จำนวนผ่านเกณฑ์ทั้งหมด สำหรับผู้ที่ ได้ยืนยัน หรือ ยืนยันตัวตนไม่สำเร็จ ยังคงยืนยันตัวตนได้และจะเริ่มใช้สิทธิ์ในวันที่หนึ่งสิงหาคมหกหก โดยได้รับสิทธิ์เฉพาะเดือน ที่กระทรวงการคลังดำเนินการ ตั้งวงเงินให้แต่ไม่ได้รับสิทธิ์ย้อนหลังอ่า คือว่า ท่านไหนที่ยังไม่ยืนยันตัวตนก็ให้ไปยืนยันตัวตน ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับผมถึงถึงวันที่หนึ่งสิงหาคม แต่จะไม่ได้รับเงิน ย้อนหลัง